ดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็มาเริ่มดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Three of Swords หรือว่าไพ่สามดาบไพ่ใบนี้เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางฝนตกเห็นไหมครับแล้วเขาเหมือนกับพยายามรักษาดอกกุหลาบเอาไว้ที่เหมือนกับถูกทำร้ายถูกดาบปักอยู่เคยถูกดาบปักเคยถูกทำร้ายมาเพราะฉะนั้นใครตอนนี้รู้สึกว่าเจ็บปวดเสียใจนะครับหรือว่าผิดหวังเสียใจกับความรักบ้างไหมหรือว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนกับเฝ้ารอความรักบางสิ่งบางอย่างอยู่เนี่ยหรือเคยถูกทำร้ายเคยผิดหวังมาเนี่ยหรือทะเลาะคนที่รักเนี่ยไพ่ใบนี้อาจจะมีความเจ็บปวดเหมือนกับคุณกำลังพยายามรักษาดอกกุหลาบพยายามรักษาสิ่งดีๆเอาไว้พยายามรักษาหัวใจเอาไว้นะครับเหมือนกับพยายามกอดมันพยายามเก็บมันเอาไว้พยายามเก็บเอาไว้เพื่อใครสักคนหนึ่งไม่ไม่อยากถูกทำร้ายอีกเพราะฉะนั้นไพ่สามดาบใบนี้หรือ Three of Swords ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภว่าคุณคงเหมือนกับคนที่เจ็บมาเยอะเสียใจมาเยอะหรืออยากจะบอกคนที่เรารักว่าเราไม่อยากจะถูกทำร้ายอีกแล้วนะ หรืออยากจะบอกว่าความรักครั้งนี้ครั้งต่อไปเนี่ยเราไม่อยากจะเป็นคนฝนตกไม่อยากเป็นคนที่เหมือนกับร้องไห้หรือเสียใจหรือถูกทำร้ายอีกนะครับเพราะมันยากที่จะรักษามันยากที่จะกลับเอากลับคืนมามันยากที่จะกลับมาเหมือนกับขอใจเราคืนอ่ะขอหัวใจของเราคืนมาขอความรักของเราคืนมาหยุดสักทีได้ไหมนะครับหยุดสักทีที่ทำร้ายกันได้หรือเปล่าขอหัวใจเราคืนได้หรือเปล่านะครับขอความรักของเราคืนมาได้หรือเปล่าสั่งหัวใจของเราเนี่ยให้ไปรักเขาเนี่ยเราสั่งไปแล้ว สั่งหัวใจของเราไม่ให้เลิกรักเขาได้เนี่ยเราคงสั่งไปแล้วสั่งใจให้เลิกรักเขาหรือลืมเขาได้เนี่ยเราคงทำไปแล้วเพราะฉะนั้นใครหลายคนเป็นแบบนี้ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องรอไม่ต้องมานั่งเสียใจอยู่แบบนี้หรอกแต่ไพ่สามดาบไม่ได้ว่าเพราะว่ารักมากเพราะว่ารักมากก็เลยยอมเจ็บเพราะรักมากก็เลยยอมเสียใจและไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า The Justice หมายความว่ารักก็เลยยอมรักแลกกับน้ำตา เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่ของตาชั่งความยุติธรรมเห็นไหมครับหรือเหมือนกับว่าหัวใจที่เราสูญเสียไปเนี่ยแลกกับน้ำตาแลกกับความเจ็บปวดอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภเลยท่านว่าคุณก็คงเหมือนกับเชื่อมั่นมาตลอดเชื่อในความรักมาตลอดว่าสิ่งที่รักไปสิ่งที่เคยเสียใจ นะครับถ้าเกิดได้รักแท้กลับคืนมาเนี่ยเรายอมนะยอมที่จะต้องเจ็บยอมแม้จะถูกใครสักคนทำร้ายยอมแม้กระทั่งถูกใครสักคนทิ้งไปเพื่อได้พบเจอรักแท้สักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งของหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับขอตอบเลยว่าคุณอาจจะพบเจอความรักที่อาจจะเจ็บมาอาจจะเจ็บปวดเสียใจมาอาจจะร้องไห้มาอาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปแต่คุณได้รักแท้กลับคืนมาครับคุณจะพบเจอรักแท้คุณได้รับความถูกต้องความเท่าเทียมความเขาเรียกอะไรความดีงามความเชื่อใจกลับคืนมา เพราะฉะนั้นหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้คือเหมือนกับไม่ว่าคุณจะทะเลาะคนที่คุณรักหรือมีการนอกใจหรือมีการผิดหวังทะเลาะเสียใจอะไรกันมาก็ตามผมขอตอบเลยว่าสิ่งที่คุณเชื่อมันมาตลอด นะครับความดีความรักต่างๆนานาที่คุณทำลงไปเนี่ยมันจะได้รับกลับคืนมาแต่มันต้องแลกกับความเจ็บปวดแลกกับความเสียใจที่ต้องต้องเจอนั่นเองเพราะไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าอะไรครับ The Lover หมายความว่าคู่รักเห็นไหมครับผู้ชายผู้หญิงที่เป็นคู่รักกันอยู่ท่ามกลางความรักที่โรแมนติกความรักที่เหมือนกับถูกแผลงศร เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรักของชาวราศีพฤษภว่าถ้าคุณเชื่อมั่นในรักแท้และคนนี้คือคู่รักของคุณจริงๆเขาคือรักแท้ของคุณจริงๆยังไงครับความดีความถูกต้องรักแท้ยังไงก็กลับคืนมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าสามดาบถ้าเกิดใครเลิกลากันไปไม่เกินสามเดือนนะครับถึงหกเดือนเนี่ยขอทำนายเลยว่ารักแท้ของคุณจะกลับคืนมาแต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปแล้วรู้สึกว่ามันการนอกใจมันคือการผิดหวังเสียใจมาเยอะอกหักมาเยอะคุณจะพบเจอรักแท้ที่เหมือนกับศีลเสมอกันหรือพบเจอเนื้อคู่พบเจอรักแท้ที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับคนในอดีตคนที่เป็นคู่กันคนที่เป็นเหมือนบุพเพสันนิวาสคนที่เหมือนกับเป็นคู่รักคู่แท้หรือว่าอะไรเงี้ยที่ศีลเสมอกันที่ถูกถูกต้องเท่าเทียมกันอะไรเงี้ยที่เข้ามาแทนที่สิ่งที่มันสูญเสียไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ขอทำนายดวงชะตาชาวราศีพฤษภว่าคุณจะพบเจอความรักแท้เดี๋ยวคุณจะได้ความรักแท้ของคุณกลับคืนมาถ้าเกิดสูญเสียเสียใจไปสามถึงไม่เกินหกเดือนคนรักเก่ายังกลับคืนมาเพราะศีลยังถูกต้องศีลยังเสมอกันเนื้อคู่กันอยู่ยังเป็นดวงของการที่มีหลายๆอย่างเชื่อมโยงต่อกันยังมีหลายอย่างที่มันเชื่อมโยงหัวใจดึงรั้งกันเอาไว้เห็นคุณค่าเห็นความดีแม้วันนี้คุณจะต้องถูกนอกใจหรือวันนี้คุณจะต้องเจ็บปวดหรือทะเลาะหรือมีปัญหากันก็ตามแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Nine of Swords หรือไพ่เก้าดาบนั่นหมายถึงความรักที่ชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยตอนนี้เหมือนกับคุณเจ็บมาเยอะแล้วใครหลายคนถูกทำร้ายในความรู้สึกถูกทำร้ายในความทรงจำบ่อยครั้งที่เราคิดถึงคนที่เรารักบ่อยครั้งที่เรานอนรอบ่อยครั้งที่เรานอนร้องไห้บ่อยครั้งที่เรารู้สึกว่าเราถูกทิ้ง เพราะฉะนั้นไพ่สามดาบกับเก้าดาบใบนี้บอกชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าการรักของคุณหรือความรักครั้งนี้คุณเป็นฝ่ายที่ถูกทำร้ายมาตลอดคุณเจ็บปวดเสียใจมาตลอดคุณเฝ้ารอมาตลอด เกินสามเดือนเกินหกเดือนนะครับไพ่ใบนี้ว่าหยุดได้แล้วหยุดนอนฝันร้ายได้แล้วหยุดให้ใครเราทำร้ายในความทรงจำได้แล้ว เพราะฉะนั้นคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเขาอาจจะจากคุณไปแล้วเขาอาจจะทิ้งคุณไปนะท่ามกลางสายฝนน่ะทิ้งคุณท่ามกลางสายฝนหมายความว่าปล่อยคุณนอนร้องไห้ปล่อยคุณนอนเสียใจปล่อยคุณนอนแบบมีน้ำตานะครับทิ้งคุณไว้ท่ามกลางสายฝนแล้วบอกว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกจนไพ่เก้าดาบขึ้นบอกว่าเราเหมือนกับคนที่นอนฝันร้ายทุกคืนเลยเขาออกจากชีวิตของเราไปแล้ว แต่ยังทำร้ายเราในหัวใจยังทำร้ายเราในความทรงจำยังอยู่ในหัวใจยังอยู่ในความทรงจำของเราอยู่เลย เพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่บอกชาวราศีพฤษภท่านว่าถ้าเกิดใครกำลังร้องร้องไห้ฝันถึงคนที่เรารักทั้งน้ำตาหรือคิดถึงคนที่เรารักทั้งน้ำตา เฝ้ารอการกลับมาเป็นครอบครัวหรือเฝ้ารอการกลับมาถึงความดีความรักแท้ของเราเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ The High Priestess นั่นหมายถึงไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพฤษภท่านว่าคุณไม่ต้องรอแล้วคุณรอมาเยอะแล้วคุณเชื่อมั่นในตัวเองมานานแล้วคุณเชื่อมั่นในความรักเรื่องราวของเรามานานแล้ว แต่เห็นไหมครับผมว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาเปิดหนังสือไปแล้วก็เหมือนกับไม่ได้เจออะไรนอกจากความว่างเปล่าเลย เพราะฉะนั้น The High Priestess เป็นว่าเราไม่ใช่ของตายเราไม่ใช่คนที่ไร้ค่าความรักครั้งนี้คุณไม่จำเป็นต้องต้องรออีกต่อไปแล้วถ้าเกิดมันว่างเปล่าถ้าเกิดรอแล้วไม่ได้อะไรถ้าเกิดคุณเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในรักแท้แต่สุดท้ายคุณไม่ได้อะไรเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่า The High Priestess ครับคุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แต่ไพ่ใบนี้บอกถ้าเกิดคุณมานั่งร้องไห้มานั่งเฝ้ารอเห็นไหมครับผู้หญิงคนที่นั่งร้องไห้อยู่ตรงเนี้ยน้ำตาเขาเป็นไปด้วยน้ำตาเห็นไหมครับแล้วเขาเต็มไปด้วยการเปียกฝนการฝันร้ายการถูกทำร้ายความรู้สึกการเสียใจ ไพ่ใบนี้บอกถ้าเกิดใครเป็นแบบนี้ผมขอตอบเลยว่าเราไม่ใช่คนที่ไร้ค่าเราไม่ใช่ผู้ชายผู้หญิงที่ไร้ค่า นะครับเดินออกมาเถอะถ้าเกิดอยู่ในความทรงจำอยู่ในความรักที่เห็นเป็นของตายหรือถูกทำร้ายอยู่บ่อยครั้งหรือคิดว่าจะมาทำอะไรกับเราก็ได้เพราะคนรักของชาวราศีพฤษภเขาเชื่อว่าเขาทำร้ายคุณกี่ครั้งเนี่ยคุณก็ยังเชื่อใจเขาคุณก็ยังไว้ใจคุณก็ยังรักคุณก็ยังเชื่อในรักแท้ของกันและกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไฮพิเทศเป็นว่าบางทีคุณอาจจะเชื่อ เชื่อคนที่เขาทำร้ายคุณมากเกินไปคุณอาจจะเฝ้ารอหรือยอมเจ็บยอมเสียใจกับคนที่เขาทำร้ายคุณมากเกินไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาถ้าเกิดใครเลิกกันไปเกินสามเดือนนะครับถึงหกเดือนเนี่ย ไพ่ Four of Wands เข้ามา นั่นหมายความว่าผมขอทำนายเลยว่าความสุขสิ่งดีๆการเป็นเนื้อคู่ครอบครัวดีๆความรักดีๆเนี่ยรอคอยคุณอยู่แต่คุณอาจจะผูกตัวเองไว้กับความเจ็บปวดคุณอาจจะผูกตัวเองไว้กับความเสียใจ เพราะฉะนั้นผมบอกครับว่าใครก็ตามอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่อยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้วเขาอาจจะจากคุณไปแล้วเขาอาจจะเลิกกับคุณไปแล้วเขาอาจจะไม่อยู่ในชีวิตของคุณแล้วแต่ยังอยู่ในความทรงจำยังอยู่ในหัวใจคุณอยู่เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับเดินออกจากตรงนี้ยากทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับยังเสียใจยังเฝ้ารอเขากลับมา เพราะฉะนั้นสี่ไม้เท้าหมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกลากับคนรักไปเกิน สามถึงหก เดือน ผมขอตอบว่ารักแท้ นะครับความถูกต้องศีลเสมอกันหรือคู่รักของคุณเนี่ย นะครับกำลังจะเข้ามาคนดีๆกำลังจะเข้ามาเพียงแต่คุณยังเจ็บอยู่เลยเพียงแต่คุณยังเสียใจเพียงแต่คุณยังร้องไห้กับสิ่งเดิมๆอยู่เลย อย่าทำให้ตัวเองเหมือนกับหดหู่อย่าทำให้ตัวเองเหมือนกับร้องไห้ นะครับแล้วเหมือนกับเฝ้ารอที่มันเหมือนกับหนังสือที่มันว่างเปล่าอ่ะเพราะคุณเป็นคนที่รักใครมักจะเชื่อมั่นเสมอ มักจะเชื่อว่าเขากลับมามักจะคิดว่าเขาจะกลับมามักว่าคิดคิดว่าเขาจะเลือกคุณน่ะแต่ทำแบบนี้ผมขอตอบเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นว่าคุณร้องไห้เขาอาจจะรู้ว่าเขาทำร้ายคุณแต่ลืมนะอาจจะเป็นการนอกใจหรือการที่ทำร้ายจิตใจคุณและคิดว่าคุณเป็นของตายก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครเขาคิดว่าเราไร้ค่าหรือไม่เป็นของตายนะครับ เชื่อมั่นในรักแท้ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาภายในเวลาที่ผมกำหนดนั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่คู่คุณนั่นหมายความว่าเขาไม่เห็นคุณค่าคุณและคุณกำลังจะเจอรักแท้ที่ดีๆเข้ามาขอให้เปิดรับมันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่สามใบนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภแล้วก็การแนะนำนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญผมขอตอบเลยว่าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆไว้อยู่ในตัวเห็นไหมครับกำลังกอดเหรียญทองกำลังกอดเก็บสิ่งที่มีค่าอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเลยท่านว่าคนรักที่เลิกรากันไปไม่เกินสามถึงหกเดือนจะกลับมาพูดคุยจะกลับมาติดต่อเพราะเขาเห็นคุณค่า เพราะเขาเห็นสิ่งดีๆเพราะเขาเห็นรักแท้เห็นหัวใจคุณตอนที่เขาทำร้ายไปเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรตอนที่เขาทำร้ายคุณเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาคุณไม่มีสำคัญหรอกเขาคิดว่าทำร้ายคุณได้คิดว่าคุณทนกับเขาได้แต่พอเขากลับมาปุ๊บเนี่ยเขากลับมาเพราะเขาเห็นว่ารักแท้เขากลับมาเพราะเขาเห็นคุณค่าเพราะเขากลับมาเพราะเขาอาจจะไม่เหลือใครก็ได้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคนรักของชาวราศีพฤษภที่เขากลับมาเนี่ยขอตอบเลยว่าเขากลับมาเพราะเขาเชื่อมั่นเขาเห็นคุณค่าคุณแล้ว นะครับเขาเห็นว่าคุณเจ็บเขาเห็นว่าคุณเสียใจเขาเห็นว่าคุณรักเขาเขาเลยพยายามรักษาคุณเอาไว้ นะครับแต่ไพ่ใบต่อมาครับขึ้นมาว่า The Sun นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงชาวราศีพฤษภท่านผมขอทำนายเลยว่าถ้าเกิดใครนะครับเจ็บปวดหรือเสียใจหรือมองว่าเป็นตัวเองของตายเนี่ยขอตอบเลยว่าเราจะหลุดพ้นเราจะพบเจอความสุขเราพบเจอความอบอุ่นเราจะพบเจอความหลุดพ้นจากตรงนี้ได้นะเราจะออกมาจากความเจ็บปวดความเสียใจได้นะผมเข้าใจว่าคุณอาจจะรักรักมากก็เลยยอมทนรักมากก็เลยยอมเจ็บรักมากก็เลยให้โอกาสใจอ่อนกับเขาทุกทีแต่ไพ่ The Sun ใบนี้ว่าคุณสามารถออกมาได้นะถ้าเกิดความรักครั้งนี้คุณเจ็บมาพอแล้วคุณรู้สึกเหมือนกับรอเขามานานแล้วถึงบอกถ้าเกิดเขากลับมาภายใน สามถึงหก เดือน ไพ่ The Sun หมายความว่าการให้โอกาสแต่ถ้าเกิดเขากลับมาเลย สามถึงหก เดือนเป็นต้นไปนะผมแนะนำไพ่ The Sun หมายความว่าคุณอาจจะหลุดพ้นแล้วคุณอาจจะเหมือนกับ ล้านนาทีที่มีเขาไม่เคยใส่ใจวันที่มีน้ำตาเขาอาจจะไม่สนใจคุณวันที่มีน้ำตาเขาอาจจะไม่อยู่กับคุณวันที่น้ำตาเขาอาจคุณร้องไห้วันที่เจ็บปวดวันที่คุณเสียใจเนี่ยเขาอาจจะไปอยู่กับคนอื่นเขาอาจจะไม่สนใจคุณ เพราะฉะนั้นไพ่เป็นว่าอาจจะเหมือนกับหมดแรงแล้วหมดเวลาอะไรที่ต้องทน ต้องขอใจเราคืนแล้ว ต้องสั่งหัวใจของเราให้เลิกรักเขาแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Seven of Cups ตำแหน่งที่เก้าผมขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนว่าทางเลือกคุณเนี่ยมีตั้งมากมายไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สิ่งที่มันสวยงามหรืออันตรายต่างๆนะที่เราต้องเจอแต่ไพ่ใบนี้อาจจะเหมือนกับมีความสุขมีรูปตัวเองอยู่เห็นไหมครับมีชุดแต่งงานมีทรัพย์สินตั้งมากมายรอคอยคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเจ็ดถ้วยใบนี้ว่าคุณมีทางเลือกนะไม่ใช่ตัวเลือกคุณมีความรักที่คุณสามารถเลือกได้นะไม่ใช่เป็นของตายให้ใครเขาเลือกคุณนะเพราะคุณเป็นตัวจริงคุณไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลือกนะ โอเคครับเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณสามารถเดินออกมานะครับหลุดพ้นสบายใจมีความสุขแล้วก็มีตัวเลือกมากมายมีชีวิตที่ดีๆมากมายรอคอยคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานทรัพย์สินการมีคุณค่าการมีความมั่นคงในชีวิตการมีบ้านการอยู่แบบตัวเองดูดีขึ้นน่ะเก็บเอาความทุกข์เก็บเอาความเสียใจเนี่ยนะครับเก็บเอาความผิดหวังเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองเนี่ยหลุดพ้นหรือว่ามีสิ่งดีๆเห็นคุณค่าตัวเองทำตัวเองให้ดูดีขึ้นชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่าไหมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายนะครับคือบทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านในเดือนพฤศจิกายนว่า Six of Cups หรือไพ่หกถ้วย นั่นหมายถึงความรักที่เหมือนกับความรักที่จะกลับมาเป็นดังเดิมความรักที่จะกลับมาเจอความรักที่เป็นเนื้อคู่คนรักในอดีตชาติคนรักที่เป็นคู่รักนะครับ The Justice The Lover รักแท้คนเก่าๆจะกลับคืนมาถ้าเขาเป็นเนื้อคู่คุณ เพราะฉะนั้นบทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภผมขอทำนายเลยว่าจะพบเจอรักแท้จะพบเจอเนื้อคู่จะพบเจอความรักที่เหมือนกับรักเก่าๆคนรักเก่าอะไรเงี้ยจะหวนคืนมาอีกครั้งหนึ่งการกลับมารักตัวเองการกลับมาเจอคนรักที่ คู่กันอะไรเงี้ยนั่นเองนะครับ ทำนายในส่วนของคนรักของชาวราศีพฤษภกันนะครับว่าเขารู้สึกไงกับคุณบ้างนะครับผม ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Page of Swords หรือเด็กถือดาบนั่นหมายความว่าความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเคยรักคุณมาก่อนแต่วันนี้เขาเหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยทิ้งกันไปเหมือนคนที่ไม่เคยรักกันเหมือนคนไม่เคยไม่รู้สึกถึงความสุขถึงสิ่งดีๆนะครับถึงความรักที่เราเชื่อมั่นมาตลอดกับเรื่องราวที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น The High Priestess กับเด็กถือดาบใบนี้บอกชาวราศีพฤษภเลยท่านว่าถ้าคนรักของคุณเนี่ยเขาไม่รู้สึกเห็นคุณค่าหรือเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยกันตั้งมากมายเนี่ยผมขอตอบเลยถ้าเกิดเขาตัดคุณไปเหมือนกับทิ้งคุณไปง่ายๆเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเขาอาจจะเป็นคนแบบนี้ที่ทำอะไรไปด้วยอารมณ์ทำอะไรไปเหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้จักเหมือนคนที่ไม่เคยรักกันเนี่ยทั้งที่เราเป็นไพ่เจ็ดเหรียญอะ ทั้งที่เขาก็รู้นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันคือสิ่งดีๆมันคือคุณค่ามันคือความรักที่ผ่านความเจ็บปวดผ่านปัญหาผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นเจ็ดเหรียญใบนี้ว่าคนรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยเขารู้นะว่าคุณรักเขามากแค่ไหนผ่านอะไรกันมามากมายแค่ไหน เห็นคุณค่ากันมามากมายแค่ไหนแต่เขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์นั่นเองนี่ผมขอตอบแบบนี้นะกันว่าคนรักของคุณเขารู้สึกกับคุณแบบนี้ แต่ The Lover ขึ้นมาสองชุดเลย เพราะฉะนั้นขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีพฤษภที่เขาเลิกลาคุณไปเขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์แต่ไพ่นี้บอกว่าเจ็ดเหรียญกับ The Lover เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหันมาเขาจะเห็นว่าเนี่ยคือรักแท้ เพราะฉะนั้นขอทำนายความรักของชาวราศีพฤษภว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารู้นะว่าคุณรักเขาเขารู้นะว่านี่คือรักแท้เขารู้นะว่าที่ผ่านมามันคือสิ่งดีๆเขาอาจจะแอบมองอาจจะแอบเห็นอาจจะมองคุณคุณอยู่อาจจะเห็นคุณอยู่อาจจะคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยกันอยู่สิ่งดีๆตั้งมากมายแล้วก็ยังเห็นรักแท้เห็นหัวใจเห็นคุณค่าของคุณอยู่เพียงแต่เขาจะกลับมาหรือเปล่าด้วยเด็กถือดาบเนี่ยมันขึ้นอยู่การตัดสินใจของเขานั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคิดได้นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมาว่า Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภว่าคนรักของคุณเนี่ยยังไงก็อยากจะมีคุณยังไงก็อยากจะกลับมาหาคุณเพียงแต่เขาจะรู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อเขาอยู่คนเดียวเห็นไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่คนเดียวเขาจะกลับมารักษาคุณ เขาจะกลับมาคุยกับคุณจะกลับมาติดต่อจะกลับมาหาคุณมันก็ขึ้นอยู่ไพ่สี่เหรียญทั้งคู่เลยหมายความว่าคุณยังจะใจอ่อนคุณยังเชื่อใจเขาคุณยังรักเขาคุณยังเชื่อใจเชื่อมั่นในรักแท้ของกันและกัน อยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายครับ ไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย investigate นะครับไพ่ใบนี้ว่าให้เราเนี่ยพยายามค้นหาคำตอบหรือพยายามคิดก่อนนะครับว่าเราเนี่ยยังหลงเหลือความรู้สึกยังหลงเหลือความรักยังหลงเหลือสิ่งดีๆนะครับยังเหลือเรื่องราวเนี่ยที่เราจะไปต่อเนี่ยกันอีกหรือเปล่าหรือเหมือนกับสิ่งที่คุณเฝ้ารอคำตอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะกับสิ่งที่คุณนั่งรอ เพราะฉะนั้นเกิดความสุดท้ายแล้วคุณต้องเจ็บปวด นะครับหรือเสียใจเนี่ยเราอย่าไปถามหรือนั่งรอคำตอบเลยจงหยุดคิดก่อนนะครับก่อนที่จะไปเฝ้ารอคำตอบจากเขาก่อนว่าเนี่ยภายใน สามถึงหก เดือนเนี่ยเขาจะกลับมาหรือเปล่าแต่ถ้าเกิด สามถึงหก เดือนเรานั่งรอแบบนี้แล้วเราไม่ได้อะไรนะครับในคำตอบหรือคนรักเราที่จะกลับมาหรือมันว่างเปล่าเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณจงคิดเถอะนะครับแล้วก็ควรจะไปต่อได้แล้วควรจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างได้แล้วหยุดร้องไห้หยุดเสียใจเอาความเจ็บปวดความเสียใจความผิดหวังเนี่ยมาเจอรักแท้ที่รอคอย คุณอยู่ดีกว่า นั่นเอง นะครับก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ